สวัสดีครับช่างยุทธครับ วันนี้ช่างยุทธนำเลื่อยสายพานแนวนอนรุ่น เอส เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ หน้ากว้างอยู่ที่ แปดสิบ เซนติเมตรครับ จับคู่กับมอเตอร์ เจ็ดจุดห้า แรงม้านะครับ สามเฟสนะครับ มีระบบเดินอัตโนมัติครับ ขึ้นลงไฟฟ้านะครับ มีราง สี่ เมตรนะครับ สามารถเลื่อยไม้สูงสุดอยู่ที่ สาม เมตร สิบ เซนนะครับ วันนี้มาติดตั้งที่วัดป่าซ่านนะครับ อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก หลวงพ่อกำลังสร้างโบสถ์ครับ ใครสนใจนะครับ ก็มาทำบุญได้ที่นี่นะครับ ก็ไม้ที่เลื่อยทั้งหมดนี้ก็จะนำไปกรุภายในโบสถ์นะครับ ทำฝ้าเพดานหรือว่ากรุผนังภายในโบสถ์นะครับ ก็มีโอกาสวันนี้มีโอกาสก็นำใบเลื่อยนะครับ หน้ากว้างอยู่ที่ประมาณ สอง นิ้วนะครับ เป็นยี่ห้อน้องใหม่ของ Alligator นะครับ นำมาทดสอบทดลองกันนะครับ ผลที่ออกมาสวยงามครับ
ใช่เมนวลออกครับเพื่อความรวดเร็ว
ผิวเนียนมากๆเลยครับ เป็นใบคาบายนะครับ เห็นไหมครับ เรียบเนียนนะครับ มีไม้สัก เมื่อกี้เป็นไม้สักนะครับ อันนี้เป็นไม้ประดู่นะครับ ทดสอบให้รู้กันไปว่ามันสามารถเลื่อยได้ไหมนะครับ ไม่มีอาการโก่งงอนะครับ ลื่น ไม่มีอาการสะดุดด้วยนะครับ แล้วก็เลื่อยได้เรียบเนียนนะครับ ผลงานที่ได้จะตามนี้เลยครับ ประมาณ สิบ กว่าแผ่นนะครับ ไม้สักประมาณเกือบเกือบสิบแผ่น แล้วก็ไม้ประดู่อีก ก็ยังเลื่อยไม่หมดนะ พอดีติดเที่ยงนะครับ ผมก็มีธุระด้วยก็เลยขอตัวพระอาจารย์กลับก่อนนะครับ ก็ผลงานที่ได้ก็จะประมาณนี้ครับ สวยงามมากๆครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ